รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กรมธนารักษ์บริหารทรัพย์ของแผ่นดินอย่างมืออาชีพ
หลังจากรัฐบาลได้จับมือร่วมกับกกร.ตั้งคณะทำงาน สี่ ฝ่าย ทั้งด้านการกระจายฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า การสื่อสารสร้างความเชื่อมั่นใน vaccine ร่วมเตรียมระบบ ไอ ที ลงทะเบียนนัดล่วงหน้า ทีมจัดหา vaccine เพิ่มเติมให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านโดส ครอบคลุม ห้าสิบ ล้านคน เตรียมฉีดให้ได้มากกว่า ห้าหมื่น คนต่อวัน เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงสิ้นปี หกสี่ ค่ะ
ความคืบหน้าเรื่อง vaccine ค่ะ ตอนนี้ทางกกรมีการกำหนดแผนความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะกระจาย vaccine ให้ทั่วถึงอย่างไรบ้างคะ
หอการค้าไทยเองเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนที่จะสามารถจะจัดซื้อจัดจ้างได้นะครับเราไม่ไม่ได้เป็นบริษัท แต่เราเป็นองค์กรเป็นศูนย์กลางในการที่จะเชื่อมโยงทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรก็คือ เรื่องแรกก็คือว่าอยากจะให้รัฐบาลได้พิจารณาว่าให้ถ้าภาคเอกชนใครเนี่ยสามารถที่จะนำเข้ามาได้โดยเขามีใบอนุญาตที่ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายของอย.อย่างนี้เนี่ยก็ควรจะให้เขาอนุญาตให้เขานำเข้ามาได้นะครับอันนี้หนึ่ง ประการที่สองเนี่ยเราต้องช่วยกันจัดหานะครับ vaccine เข้ามาได้เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยล้านโดสได้อย่างไรบ้าง อีกส่วนที่สุดท้ายเนี่ยว่าถ้าจำนวนเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงถึงช่วยกันระหว่างรัฐกับทางภาคเอกชนเนี่ยจะต้องไป กระจาย vaccine เนี่ยนะครับให้ทั่วถึงประชาชนให้เร็วที่สุดแล้วสามารถจะฉีดได้ทันเวลา
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกจาก ห้า กลุ่มเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ เช่น บุคลากรทางการแพทย์ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด โรค ยังพร้อมที่จะขยายไปยังกลุ่มอื่น รวมทั้งชาวต่างชาติที่ทำงานในประเทศไทย แรงงานต่างด้าวภายในห้างร้าน หรือบริษัท เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาด โดยรัฐบาลตั้งงบไว้ให้อย่างเพียงพอค่ะ เพื่อร่วมกันฟื้นเศรษฐกิจไทยจากปัญหาโควิด ภาคเอกชนได้เสนอตัวร่วมเป็นจุดกระจายฉีด vaccine กว่า สองพันหกร้อย รายทั่วประเทศค่ะ เบื้องต้นกกร.ได้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร คัดเลือกจุดบริการ ยี่สิบห้า แห่ง ให้เป็นจุดฉีด vaccine ให้กับคนกรุงเทพ จุดละ หนึ่งถึงสองพัน คนต่อวันค่ะ แบ่งกลุ่มครอบคลุมกทมทั้งด้านทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก และตะวันตก ดีเดย์จุดแรก ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ
แต่ถ้า ประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับจะเข้ามาถึงหนึ่งล้านห้าแสนโดสและเดือนประมาณกันยาหรือยังไงถึงสองล้านโดส ต่อเดือนอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าจะต้อง ฉีด vaccine ให้กับประชาชนวันละ เกิน ห้าหมื่น คนนะเครือข่ายของกทมทางสาธารณสุขทางโรงพยาบาล เอ่อของภาครัฐเอกชนก็ลองได้รับได้เพิ่มอีกประมาณสัก สองหมื่น ก็เท่ากับทางกทมในเครือข่ายของกทมเนี่ยจัดได้ สามหมื่น คนต่อวันนะครับซึ่งทางหอการค้าก็รับไปว่า ได้แล้วก็ หาสถานที่นะจัดทุกอย่างเนี่ยรองรับอีก สองหมื่น คนต่อวันในการฉีดนะครับ
เมื่อทุกฝ่ายร่วมกันฉีด vaccine ครอบคลุมทุกกลุ่มในปีนี้ เมื่อตัวเลขติดเชื้อลดลงก็หวังนะคะว่าจะเป็นส่วนสร้างความเชื่อมั่นให้คนออกมาใช้จ่าย สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยว เศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียน จี ดี พี กลับมาโตได้ตามเป้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คือถ้าตามไปตามแผนนะครับว่า vaccine มีจำนวนเพิ่มขึ้นมาอีกตั้งสามสิบกว่าล้านนะครับ แล้วเราฉีดทันเนี่ย ในไตรมาสที่สามเราเชื่อว่าเศรษฐกิจมันก็จะเริ่มฟื้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัว vaccine ทั้งนั้นนะครับถ้าตามแผนแล้วเนี่ยทั้งปีก็น่าจะเฉลี่ยแล้วน่าจะโตได้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ช่วงหน้าจะพาไปดูการผลิตเปลความดันลบของสวทช รองรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง
เพื่อเป็นอีกหนึ่งกลไกในการช่วยเหลือวงการแพทย์ค่ะ ทีมวิจัยการออกแบบและแก้ปัญหาอุตสาหกรรม เอ็ม เทค สวทช ได้สร้างนวัตกรรมเปลปกป้อง หรือเปลความดันลบสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ ออกแบบส่วนแคปซูลไร้โลหะ แข็งแรง ปลอดภัย ช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อโควิด เพื่อนำผู้ป่วยเข้าเครื่อง เอ็กซเรย์ ซี ที สแกนปอด โดยไม่ต้องนำออกจากเปลผู้ป่วยและยังช่วยคัดกรองอาการในสถานพยาบาล หรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยระหว่างโรงพยาบาลด้วยรถพยาบาล เพื่อส่งต่อผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ระบบที่สำคัญมากคือระบบสร้างความดันลบ negative pressure unit นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะควบคุมการไหลเวียนของอากาศภายในเปล ผู้ที่ถูกอยู่ในเปลนั้นจะได้ขดหายใจได้อย่างสะดวก แต่ในขณะเดียวกันเราทราบว่าเป็นผู้ติดเชื้อ ดังนั้นทำอย่างไรให้เชื้อตรงนั้นพอปล่อยออกมาแล้วสะอาดบริสุทธิ์ ตัวนี้ก็จะมีตัว HEPA filter ในการกรองรวมกระทั่งถึงมี ยู วี ในการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ พีทนั้นพีทเปลปกป้องยังสามารถนำเข้าเครื่อง ซี ที สแกนได้นะคะ ปกติเวลาเปลอื่นเราเข้าไม่ได้เพราะมันมีโครงสร้างของที่เป็นเหล็กหรือเป็นโลหะนะคะ แต่ตัวพีทเนี่ยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเวลาคนไข้มาไม่ต้อง move คนไข้ออกจากเปลปกป้อง แล้วก็ต้องมานั่งทำความสะอาดเครื่อง ซี ที สแกน ดังนั้นสามารถเอาเข้าไปได้เลยด้วยขนาดที่เราวัดมาอย่างเรียบร้อยแล้ว
อุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ถือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ New S Curve รองรับไทยก้าวสู่ศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ หรือ Medical Hub ของอาเซียน สวทช.จึงต้องการยกระดับวงการแพทย์ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ไม่มีความซับซ้อนแต่ปลอดภัยสูง นำมารองรับปัญหาโควิด สิบเก้า ค่ะ
ทำอย่างไรที่ประเทศไทยของเราเองนั้น ถ้าพึ่งพาเทคโนโลยีเราเองได้ ก็จะมีโอกาสรอด และสุขภาพของคนไทยก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถเยียวยาได้ทันท่วงทีนะคะ ทีนี้ในส่วนทำอย่างไรให้ของนอกจากที่บอกว่าลดต้นทุนแล้วเข้าถึงแล้วก็บุคลากรของเรานั้น คนไทยนั้นสามารถเข้าถึงได้ในทุกกลุ่ม
เปลความดันลบนี้นับว่าช่วยหยุดยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโควิด ระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ค่ะ เมื่อผู้ป่วยขึ้นไปนอนบนเปลแล้วรูดซิปปิดเรียบร้อย จะเปิดระบบปรับค่าความดันอัตโนมัติ ให้อากาศจากภายนอกไหลเวียนเข้าสู่ตัวเปลผ่านแผ่นกรองอากาศ กรองเชื้อโรค สามารถพับเก็บลงกระเป๋าและมีน้ำหนักเบา จึงพกพาได้สะดวกและติดตั้งง่าย เพื่อใช้งานในรถพยาบาลค่ะ
ในวันที่เกิดโควิดครั้งที่หนึ่งเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าเปเนี่ยสูงขึ้นไปถึง หกแสนห้าหมื่น บาท เจ็ดแสน บาทนะครับทั้งๆที่ต้นทุนจริงๆอยู่ที่แสนกว่าบาท นะครับตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าประเทศเราต้องเปลี่ยนแนวคิดนะครับเราต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนเพราะถึงวันหนึ่งคุณจะมีเงินกี่ล้านเขาก็ไม่ให้เราซื้อนะครับอันนี้เป็นความสำคัญที่เอ่อต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณทางสวทช.ที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เอ่อทางผู้ผลิตเอ่อทางผู้ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมีใช้คำว่ามีไฟในการที่จะผลิตอุปกรณ์การแพทย์ในประเทศนั่นคือความมั่นคงของประเทศไม่ต่างกับอาวุธอื่นๆในประเทศนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือมันคือมันคือความมั่นคงแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เมื่อทุกหน่วยงานมาร่วมกันแก้ปัญหาโควิด เพื่อให้ยอดติดเชื้อลดลง ก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนออกมาใช้จ่ายและท่องเที่ยว ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้เช่นเดิม มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะค่ะ ติดตามชมย้อนหลังทางเว็บไซต์สำนักข่าวไทย อสมท สวัสดีค่ะ